สวัสดีครับผมน้าแด่มวันนี้แนะนำชุดแต่งใน Vios 07 นะครับ เรามาดูกันครับชุดแต่งอันนี้ จากค่าย ALS นะครับ งานสวยครับ เก็บงานด้วย ยางซิลิโคนครับผมเข้ารูปนะครับ เราดูฝั่งนี้ครับด้านหน้าดูไปแล้วนะครับ มาดูด้านข้างครับ งานชิ้นต่อนะครับ ลงตัวเลยครับ ให้เรียงกันไปถึงด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นสปอยเลอร์ทรงแนบครับ นะครับ เข้ารูปกับตัวรถไปเลย ส่วนด้านท้ายเป็นทรงนี้ครับ ทรงเดียวกันนะครับ รอบคันใช้เป็นทรงเดียวกันเลยครับ ALS นะครับ ทรงห้างนะครับ มาดูด้านนี้ครับ ด้านข้างนะครับ ดูเรียบร้อยครับ แต่งแบบเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ ไม่ฉูดฉาดนะครับ ไม่วัยรุ่นจ๋าจนเกินไปนะครับ สำหรับลูกค้าที่เป็นผู้ใหญ่หน่อยนะครับ ก็สไตล์นี้ถือว่าลงตัวทีเดียวนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจชุดแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งชุดเล็กชุดใหญ่นะครับ หลายค่าย ค่ายไหนก็ดีนะครับ สนใจลองทักรายละเอียดมาได้ที่เบอร์นะครับ 081 ครับผม 281 1259 ครับผมสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรามีบริการทุกค่ายนะครับ จากทุกสำนักแต่งครับผม ลองสอบถามกันเข้ามาครับ น้าแด่มรอรับโทรศัพท์อยู่ครับ ขอบคุณมากครับ